สวัสดีฮะตอนนี้เราอยู่ใน map ของคนไทยครับผมอัปเดตหนึ่งแปลว่า map นี้เพิ่งจะสร้างใช่ไหมครับผมผู้ชมฮะแล้วก็ไอ้ย่านะผมแล้วก็เด็กๆในคอมเมนต์ส่งมาให้ดูบอกพี่ครับ map คนไทยครับพี่ลองเล่นดูผมก็เลยลองมาดูสักหน่อยกันแล้วกันนะเป็นยังไงรู้สึกว่าช่วงนี้ map คนไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมผู้ชมฮะคนไทยไม่ก็ขยัน <laughs> ขยันทำ map จริงๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเป็นยังไงเนาะเวลตันยังแค่750อยู่เลยเพิ่งสร้างนี่มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับผมฮะอันดับแรกเราเข้าเกมมาปุ๊บย่อยถามก่อนเลย <laughs> มีคนไทยไหมต้องสร้างตัวละครไหมเนี่ยหรือว่าเล่นตัวละครแบบอวตารได้เลยโอเคเล่นอวตารเราได้นะครับผมผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่กันที่โรกทาวตัวละครคือกูเท่มาก <laughs> ชุดใหม่เท่มากครับผมผู้ชมฮะ แล้วมันไม่มีเสียงเหรอ อ๋อโอเคนึกว่ามีเสียงครับผมเสียงมันเบาเฉยอันดับแรกมาเราหาผลปีศาจก่อนเลยกันแล้วกันนะครับผมฮะไหนดูซิ Devil Fruit โอ้โห ต้องซื้อ ไม่มีตังค์มีอยู่0 บาทนะครับผมฮะโอ้โหนี่มันร้านขายผลใช่ไหมแล้วสุ่มผลตรงไหนอะ set spawn นะครับผมแต่ว่า map มืดจังหรือว่ามันตอนกลางคืนนะครับผมฮะก็เป็นฟิลเตอร์แบบประมาณเหมือนแกนพีชอะไรพวกนี้นะครับผมผู้ชมฮะแบบมันจะแบบทึบๆหน่อยนะครับผู้ชมฮะซึ่งเราต้องฟาร์มที่ไหนนี่ตรงนี้ไหม ต <laughs> รงนี้ไม่น่าใช่ ตรงนี้10 บวกนะครับผมโอเคซึ่งที่นี่ก็คือโลกทาวใช่ไหมฮะเกาะแห่งการเริ่มต้นนะครับผมฮะในวันพีชก็คือเป็นที่ที่เจ้าแห่งโจรสลัดเกิดแล้วก็ตายห่าที่นี่นะครับผมผู้ชมฮะเพราะโดนประหารนั่นเองนี่ไงตรงนี้ครับผมผู้ชมฮะที่รับ quest สินะเวล0นะครับผมรับกับไอหมอนี่ให้จัดการ bandit ก็คือโจรนะครับผมโอเคไอพวกนี้สินะโจรจัดไปฮะนี่แน่ชกสวยดูนะตอนชกสวยดีนะครับผมผู้ชมมีเอฟเฟกต์ออกมาด้วยนะฮะโจะเจอเออเออจ๊ะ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  เรียบร้อยตัวท้ายใช้หมัดชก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 อันนี้ง่ายกว่าแกนพีชนะผมแกนพีชต้องบล็อกนะฮะผู้ชมเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะแต่ว่าขึ้นแค่1เวลเองเหรอมันต้องมีโค้ดบ้างแหละนี่ไงมีโค้ดอยู่ <laughs> ใครว่าไม่มีเอาคูณ2ก่อนเลยกูน่าจะฟาร์มพอสมควรเลยนะครับผมฮะเอาคูณ2ก่อนกันแล้วกันอันนี้ฮะมาครับผม big update เรียบโอ้ยคูณ220 นาทีโคตรเยอะใส่โค้ดเดียวคือกูฟาร์มได้ยาวเลยนะครับผมฮะมาฟาร์มต่อที่สำคัญเลยอย่าลืมอัพ stack ด้วยนะฮะผู้ชมฮะและซึ่งเราก็ฟาร์มกันแบบยาวๆพอเราได้คูณ2มาแล้วนะครับผมผู้ชมฮะจนกว่าจะเวล10ก็จะได้ไปรับ quest ที่เราหลงครั้งแรกนั่นเองฮะ ต่อยเรียบร้อยอ่ะไปดูซิตรงนี้มีร้านขายซอสขายดาบด้วยนะครับผมผู้ชมฮะถ้าเกิดได้ดาบอาจจะฟาร์มไวกว่าหมัดหรือเปล่ามาโอ้โห2,000 2,000 ตังเราไม่พอผู้ชมฮะเก็บไว้ก่อนกันแล้วกันไปฟาร์มต่อพอเราฟาร์มไปสักพักแล้วได้เจอกับเซนเซเข้ามาเล่นด้วยนั่นเองครับผมผู้ชมฮะอุ้ยนี่มันเซนเซนี่หว่าผู้ชมฮะ ศัตรูรอบทิศทางศัตรูรอบทิศทางเรียบร้อยมาผู้ชมฮะ กระทืบใน Blox Fruits เรากระทืบ <laughs> เรื่องนี้กระทืบเลยอันนี้กูไล่กระทืบเลย Blox Fruits สู้ไม่ได้แต่นี้ผมน่าจะไหวเพราะว่าเราเวล9แล้วนะครับผมนี่แน่นี่แน่นี่แน่มีแต่ combat ครับผมไม่มี skill ไม่มีดาบไม่มีอะไรต่ออย่างเดียวนักเลงตีกันโอ้ step เยอะ step เยอะเหรอ step เยอะ step เยอะเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะไม่ได้ค่าหัวว่าเวลต่างกันเกินไปน่าจะเวล1นะครับผมผู้ชมฮะน่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวเราฟาร์มเวล1เราก็ได้ไปที่ฟาร์มอื่นต่อนะและพอเราถึงเวล10ก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องย้ายจุดฟาร์มไปฟาร์มยัง ลานกว้างนะครับผมมาที่ราชาโจรสลัดโดนประหารนั่นเองฮะตรงนี้เลยฮะที่เราต้องฟาร์มครับผมผู้ชมฮะ เปิดเลยละกันเปิดเลยละกันเปิดเปิดไปไหนเฮ้อไปไหนเปิดนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟาร์มต่อไม่มีผลก็ฟาร์มต่อนะครับผมผู้ชมฮะแม่ลำบากกว่าต่อยเริ่มโอ้ยอะไรอ่ะ มึงเก่งแน่มึงเก่งกับผู้เล่นใหม่แน่ ลำพังกูตีมอนไม่เข้าเลยมึงตีกูทีเดียวตายเลยแม่งฟาร์มยากฟาร์มเย็นถึงเวลาแล้วจะต้องใช้ ดาบดำนะครับผมผู้ชมฮะอย่างน้อยมีโยรุก็ทุ่นแรงเราได้ครับผม500 Robux ชิวๆฮะไปเติมใช้โยรุฟาร์มต้นเกมน่าจะไวกว่าผลปีศาจไหมอ่ะเรียบร้อยตอนนี้เรามีโยรุแล้วนะครับผมมาแล้วโยรุกูอยู่ไหนดูซิ Inventory ง้าวโยรุกูไม่มี ซวยละขออนุญาตรีเกมแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ไงดาบโยรุโอเคเส้นทางสู่นักดาบอันดับหนึ่งครับผมผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าปลดล็อกมันต้อง25ขึ้นไปแบบผู้ชมฮะไหนขอลอง damage หน่อยสิขอดู damage หน่อยฮึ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  damage น้อยจัดเพราะเรายังไม่อัพดาบนะครับผมฮะตอนนี้ผมเอาแค่ดาบกับ strength กันแล้วกันผู้ชมฮะมาซึ่งก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างลองดูดิหูโดน28โคตรแรงโคตรแรงเราดูท่า Z ไหมเราอัพจน25 mastery แล้วนะครับผมผู้ชมฮะ โอเค อย่างนี้นี่เองนะครับผมผู้ชมฮะเดี๋ยวรอ cooldown ก่อนอยากเห็นแบบประชิดประชิดใกล้ๆ ตีคนได้ไหม <laughs> ตีได้บอกเลยเลื้อนขอเลื้อน อุ้ยไม่โดนไม่โดนเรียบร้อยยังไงเอ็งหนีเข้า safe zone เหรอคิดว่าจะรอดเหรอฮะคิดว่าจะรอดเลื้อนอย่างฉันเหรอเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะไม่ได้รางวัลนะ <laughs> โคตรเลื้อนอ่ะ มาแล้ว quest ต่ออุ้ยอะไรอ่ะผลน้ำแข็งโอ้ผลน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวโกนกูรับ quest กูรับ quest ก่อนไอ้กูรับ quest ก่อนก็ไม่ได้เนาะมันมาล้างแค้นให้เพื่อนมันแน่เลยผู้ชมฮะไอ้ตัวที่เราฆ่าเมื่อกี้จะเพื่อนมันนะครับผมผู้ชม <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแล้วเมื่อเราฟาร์มถึงเวล25ก็ถึงเวลาที่เราต้องตีบอสของเกาะนั่นเองครับผมผู้ชมฮะซึ่งก็คือสโมเกอร์ครับผมผู้ชมมาครับผมตอนนี้ก็เวล25แล้วแล้วไหวไหมนี่สโมเกอร์ สโมเกอร์นะครับผมสโมเกอร์มันจะเกิดตรงกลางตรงนี้นะฮะผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าต้อง respawn หรือเปล่าเพราะว่ามีคนเพิ่งตีไปนะครับผมแต่บอสแรกเขาจะเกิดไวเลยเนาะนั่นไงมาแล้วผู้ชมเกิดไวจริงด้วยเกิดไวจริงด้วยผู้จะขัดคำแล้วไหวไหมเราไม่ต้องมีฮาคิเราตีโอ้โหตีได้นะครับผมแต่มันตีเราแรงมันตีเราแรงโคตรมันตีเราแรงโคตรสโมเกอร์สโมเกอร์โอ้โหดอกทีละหนึ่งทีละหนึ่งแต่โคตรรัวผมจะตายผู้ชมผมจะตายโอ้โอ้ <laughs> สโมเกอร์ต่อยกูตายที่เราแพ้เพราะลืมอัพ stat เฉยๆหรอกผู้ชมอัพ stat เพิ่มแล้วกันผมว่าเพิ่มเลือดดีไหมผมว่าเลือดน่าจะสำคัญนะครับผู้ชมฮะขอเพิ่มเลือดแล้วกันเลือดก็คือ strength หรือ defense วะอ๋อ defense นะครับผมผู้ชมฮะโอเคเอาสุดแล้วกันเลือดนะครับผมกับดาบนะฮะหมัดเราต้องใช้อีกไหมเรามีโยรุเราไม่ต้องใช้แล้วมั้งเลือดไม่รีก็เสร็จพี่สิครับผมมาสโมเกอร์สโมเกอร์อุ้ยเลงเลงเลงเรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะ มาเรียบร้อยโอเคซึ่งผมต้องฟาร์มจนถึงเวล35นะผมถึงจะไปเกาะต่อไปได้นะครับผมอันนี้ขออัพให้เต็มแล้วกันในส่วนของซอสก็คือ skill X ครับผมปลดล็อกที่50 mastery นะครับผมผู้ชมฮะลองดูหน่อยกันแล้วกันนะครับผมผู้ชม ถ้า Z ก็คือท่าแรกก็คือท่านี้นะฮะโจมตีทีละ2นะครับผมฮะแต่มันรัวมากแล้วก็ท่า X นะครับผมผู้ชมท่านี้ยังไม่เคยใช้เลยโอเค <laughs> เป็นดวงไฟนะครับผมหลบได้นี่ผู้ชมมันไม่ได้ไวมากยังไงก็หลบได้นะผมว่าเซนเซเพิ่งมาถึงนี่เหรอผมจะไปโลกผมจะไปเกาะใหม่แล้วเนี่ยถามก่อนดิเวลอะไรแล้ว <laughs> เวลอะไรเร็วเวล19โอเค ยัง <laughs> อีกนานนะครับผมฮะยังอีกไกลคุณว่าผมสร้าง map เองดีไหมผู้ชม <laughs> ผมสร้าง map วันพีชเองดีไหมชื่อว่าโซกังโซกังบล็อก <laughs> น่าจะหาน่าดูโซกังพีชอะไรเงี้ยเกาะต่อไปคือ35นะครับผมต้องไปทางขวาของเกาะแรกใช่ไหมโอเคไม่ยากแต่รอแป๊บหนึ่งครับผมท่านผู้ชมฮะต้อง35ก่อนเลยอีก2เวลเย้ยโปรฟาร์มอยู่ตอนนี้มีคอลเลคชันเสื้อใหม่แล้วก็คือชุดสีน้ำเงิน bomber jacket นะครับผมมีลายข้างหลังด้วยนะครับผมฮะและไม่ใช่แค่นั้นฮะมีสีแดงด้วยครับผมฮะย้อมแมวขายแล้วก็มีกางเกงสีดำด้วยนะครับผมสีแดงไม่พอย้อมเพิ่มอีกสีคือสีเหลืองครับผมแล้วก็กางเกงสีขาวลิงก์กลุ่มซื้อเสื้ออยู่ใต้คลิปครับอยากมีผลปีศาจจังแล้วเราต้องไปเบิกเรือตรงไหนนี่ต้องเบิกเรือตรงไหนนี่ map มันมีเช้าไหมนี่ผู้ชม <laughs> ฟ้าพัฒนายังมืดเลยเนี่ยไหนหาก่อนที่เบิกเรือที่เบิกเรือตรงนี้ไม่มีคนนะครับผมฮะ มาอุ้ยจมโอเคลืมไปเราไม่ได้กินผลปีศาจเราว่ายน้ำได้นะครับผมโอเค แม่ที่เบิกเรือก็โคตรจะไกลนะครับผม อ่ะดูซิ noob boat เอา noob boat เลยละ <laughs> noob boat แล้วกันโอ้โหผู้ชมจะไปถึงไหมนี่เรือโดนน้ำท่วมแล้วนะครับผมน้ำเข้าเรือแล้วโอ้โหแต่ไว noob boat แต่โคตรไวผู้ชม เรือมึงไวเกินไปแล้ว เรือไวเกินไปแล้วเราต้องไปทางขวาคือทางนี้นะครับผมผู้ชมฮะไม่มีทางหลงหรอกยังดีนะผมที่ว่า map มันมืดอย่างเดียวแต่ว่ามันไม่ได้แบบใหญ่เหมือนแกนพีชนะผมที่แบบต้องใช้เข็มทิศนำทางนะครับผมไม่งั้นหลงแน่อะไรอย่างงี้แต่ว่า มันก็ไกลอยู่นะครับผมผู้ชมฮะถ้าเกิดมีเรือเร็วแล้วจะไวกว่านี้ไหมผมอัพเลือดแล้วกันเน้นเลือดกระดาบแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้เรายังไม่มีผลปีศาจเนาะ strength ผมว่าไม่น่าใช้แล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้ใช้หมัดน่ะโอเคฮะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับผมผู้ชม map ทหารเรือไหมอ๋อน่าจะเป็นกองทัพทหารฐานทัพเรือนะครับผมฮะตามเนื้อเรื่องเลยโอเคทีนี้แล้วก็ฟาร์มที่นี่ต่อนะครับผมฮะ ฟาร์มต่อ ฟาร์มทหารเรือต่อฟาร์มทหารเรือต่อรัวๆฟาร์มต่อรัวๆนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ดาบยังคงใช้ได้อยู่นะครับผมผู้ชมฮะมาสำรวจเกาะหน่อยกันแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะโอเคตรงนี้มีที่ฟาร์มอีกจุดหนึ่งโห เวล50ถึงจะฟาร์มได้นะครับผมอุ้ย ที่สุ่มผลเหรอตรงนี้สุ่มผลได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้จะสุ่มได้ตอนนี้เพราะเราไม่มีตังค์เลยนั่นเองฮะผู้ชมเราฟาร์มต่อกันแล้วกันเจอคนผู้ชมฮะ มันฟาร์มตรงนี้มันน่าจะโหดกับเรากระทืบเลยละกันกระทืบเลยละกันนี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบโอ้โหได้75 bounty แปลว่ามันค่าหัวเยอะกับเราไหมผู้ชมได้ค่าหัวมา75นะครับผมฮะถือว่าใช้ได้ <laughs> เดินชิวเลยนะไปแล้วเหรอเอ็งไปแล้วเหรอโอเคครับผมดูว่าเขาจะไปแล้วนะฮะผู้ชมฮะ มาโทษทีละกัน เขาเรียกว่าโจรสลัดเลือนนะครับผู้ชมฮะเต้ดูเหมือนว่าไอ้หมอนี่มันจะแค้นนะครับผมผู้ชม มันไล่เตะผมว่ะมันแค้นนะนี่เฮ้ยมันจะเอาผมแน่เลยว่ะผู้ชมลองดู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  เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริงหนีก่อนหนีก่อน มันมีขาดำด้วยนะครับผมไม่มีอ่ะเก็บโปอ่ะเออมันเอาว่ะมันเอาว่ะเอามาจากไหนเนี่ยขาดำอ่ะเอาบอเอาบอไอเอาบอเอาบอเฮ้ยผู้ชมฮะดูเหมือนเขาโอ้นี่เขาจะจู่โจมผมว่ะผู้ชมนี่แน่นี่แน่หุยตีโคเลงตีโคเลงมันโคเลงเลยอุ้ยอุ้ยขาดำแม่งแรงจัดมันเยอะกับผมจริงด้วยมันจะ50กว่านะครับผมผู้ชมฮะขออนุญาตหนีแล้วกันขออนุญาตหนีแล้วกันไปแล้วจ้าไปแล้วผู้ชมเขียนจัดเขียนจัดดูดิมีโค้ดอะไรอีกบ้างอยาก restack ว่ะเผื่อแบบถ้าได้ผลจะได้เอาโค้ดตัวนี้จะไม่ต้องเติมนะครับผมผู้ชมฮะ restack มีนะครับผมผู้ชมโอเคถือว่าใช้ได้อยู่อุ้ย โอ้โหมันมาตีทีเผลอโอ้โหตีทีเผลอนี่ มันน่าจะแค้นผมจริงแหละผู้ชมฮะน่าจะแค้นจริงอ่ะอัพเลือดเพิ่มแล้วกันผมว่าไหวนะถ้าเกิดเราอัพเลือดนะครับผู้ชมฮะอัพเลือดเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าขาดำมันแม่งโคตรแรงเลยแล้วอยู่ๆนั้นเราก็ได้เจอกับผลปีศาจโดยบังเอิญครับผมผู้ชมฮะไม่ต้องสุ่มไม่ต้องหาแต่มันมาหาถึงที่ครับผมมันคือโชคชะตาสินะแบบนี้แต่พอเรากินไปเท่านั้นนะฮะผู้ชมฮะมันคือผลล่องหนนั่นเองมาดู skill ฮะผู้ชมฮะถือว่าดีเราสามารถล่องหนได้นะครับผมผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดถือดาบก็เห็นอยู่ดี <laughs> วิ่งตามดาบได้แต่ถ้าเกิดเอาไว้หนีนะครับผมฮะก็ได้อยู่นะผมแต่เราเก็บดาบปุ๊บเห็นไหมดาบก็อยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับผมสรุปเลยก็คือไม่รู้ว่าไร้ประโยชน์หรือเปล่าสำหรับผลนี้นะครับผมฮะมาฟาร์มต่อแต่มันมีแค่ skill เดียวเองนะไม่ผลกลางๆนะครับผมเดี๋ยวเราขอสุ่มผลหน่อยกันแล้วกันผู้ชมฮะโหแพงยังอ่ะ250,000 my god กูไม่มีหรอกนะแต่ว่าเราสามารถสุ่มด้วย ruby ได้ครับผมเพราะงั้นเราลองเติม ruby ดูนะครับผมฮะ shop หน่อยดิมาครับผมฮะเรามาทำการเติม Robux เลยกันแล้วกันนะครับผมฮะ ได้มา5ครั้งคือผมว่ามันจะต้องมีผลเละๆออกมั่งแหละผู้ชมตอนนี้เราได้5 ruby แล้วมาเรามาลองทำการสุ่มกันนะครับผมผู้ชมฮะ มา gem อ้าวแล้วทำไมเราสุ่มไม่ได้อ่ะ ใช้1อันไม่ใช่เหรอ gem อ้าวไอ้คนไทยหลอกกันเนี่ยผมก็มี5 ruby นะผู้ชมทำไม กูสุ่มไม่ได้เดี๋ยวอีกทีดิอีกทีดิ มันนี่ไม่ได้เพราะเราไม่มีตังค์นะครับผมผู้ชมฮะแต่ gem เรามีนี่ น่ะ ดู เนี่ยดูหลอกเด็กตัง <laughs> คนไทยหลอกกันผู้ชมคนไทยหลอกกันเฉยเสียใจแบบคนดูเสีย Robux แต่สุ่มไม่ได้กูเบื่อผลล่องหนแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยแต่ถือว่าผลล่องหนก็ดีกว่าที่คิดฮะเพราะว่าสามารถพาเราหนีได้เราต้องฟาร์มถึงเวลเท่าไหร่นี่ อุ้ย ลูลีชีดกูโดนเปิดเอามาดีมาดีมาดีเบรกอุ้ยเบรกอุ้ยโคเลงโคเลงแล้วกูไปกูเก็บดาบแล้วกูล่องหนกูเก็บดาบแล้วกูล่องหนเรียบร้อยครับผมอุ้ยผมลืมว่าเราว่ายน้ำไม่ได้แล้วกูลงน้ำทำไมวะอุ้ยเกือบตายเกือบตายโอเคครับผมผู้ชมเอากูตกผมมองไม่เห็นตัวเองว่าอยู่ตรงไหนผู้ชม โอ้กูสันหนีมาเล่นโอ้เสีย69บอนตี้ผลล่องหนก็ดีแหละผู้ชมไว้รอบโจมตีไว้หนีได้แต่ว่าประเด็นคือกูไม่เห็นตัวเองตอนกูหนี <laughs> กูตกน้ำเลยแต่อย่างน้อยก็เอาไว้หลอกคนได้ครับผมผู้ชมฮะ นี่แน่เอ้ย Dark Blade ใช่ฉัน Dark Blade ฉันคนบ้านรวยยังไงล่ะด่าฉันสวยสินะแต่ถ้าเกิดนายเห็นผลปีศาจของฉันแล้วก็นายจะอึ้งกว่านี้อีกผู้ชมฮะ <laughs> นี่ดีกว่าผมเรียกเขาหน่อยดีกว่าโหลดหัวเราะไปหน่อยกันแล้วกันฮะผมซุ่มโจมตีดีไหมผู้ชมฮะลองซุ่มโจมตีดีไหม <laughs> ตีไม่เข้าตีไม่เข้าไม่รู้อยู่ไหนไฮไอ้หนุ่มสวัสดี The Bacon Guy นะครับผมไฮนายคือ Bacon Guy อย่างนั้นเหรอนี่ผู้ชมฮะฉันคือผียังไงล่ะ I'm ghost ดูซะ look ดูผู้ชมฮะแล้วก็ล่องหนโชว์ล่องหนโชว์ให้มันตกใจ นี่แน่เอางงดิ <laughs> งงดิงงดิ <laughs> งง what the hell what the hell ตกใจเราเป็นผีตกใจอะดิ อุ้ยนี่มันไล่ฆ่าผมแน่ๆเลยว่ะน้ำแข็งผมกลัวจังเฮ้ยเซนเซกูมาแล้วเพิ่งจะมาถึงก่อนนี้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยทำไมมีฮาคิ ทำไมมีฮาคิเราฟาร์มก่อนทำไมเราไม่มีเอามาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเพื่อนพาไปอยากได้มั้งอ่ะอยากได้มั้งจังแต่เนื่องจากเรายังไม่มีเงินพอซื้อฮาคิก็เลยต้องเติมโค้ดนะผู้ชมฮะเพื่อที่ได้เงินประมาณ 50,000 นั่นเองฮะเรียบร้อยครับผมได้ 50,000 เบลีมาโอเคเราไปกันไป มึงไปกับกูมันคงถึงอะในเบคอน เบคอนกายมาลำนี้ดีกว่ามาเบคอนมึงไปด้วยเหรอเดี๋ยวเบคอนกายก็ไปกับเรานะครับผมผู้ชมฮะโอ้ยเรือโคตรไวเรือเกมนี้แม่งไวจังว่ะผู้ชมฮะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เรือจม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 อะไรวะเนี่ยอะไรวะ I'm แจ็คสเปโร่มึงดูหนังมากไปไหมนี่ ดูหนังมากไปได้ดิผมอยากล่องหนไปผลักเขาตกมามากเลยผู้ชมฮะเอ้ยเต้นเลยกูอยากผลักตกทะเลมากเลยนี่สนซะด้วยสนซะด้วย เว้ย Snow Island นะเวล105นะครับผมผู้ชมฮะ โอ้ยเกาะน่ากลัวจังเห็นแล้วคิดถึงแกนพีชเลยผู้ชมฮะเกาะเยตินะครับผมที่เรา โดนกระทืบตายหลายทีใช่ป่าวะเกาะนี้ไหมเหมือนเลยนะครับผมอ๋อตรงนี้ใช่ไหมซื้อมาครับผม เท่าไหร่วะ 10,000นะครับผมโอเคถือว่าแพงมากนะครับผมกด J ปะเอา J นะครับผม J จริงด้วยมาฮะตอนนี้เราได้ฮาคิมาแล้วนะครับผมผู้ชมถือว่าเท่จัดไม่ต้องมีภารกิจเลยหรอกครับผู้ชมฮะขอแค่มีตังค์ผมก็มีฮาคิได้ว่ะเป็นไงฮะไอตัวน้ำแข็งที่มาไล่ฆ่าเรานี่หว่าผู้ชมตัวนี้ นี่เน่ขอค่าหัวคืนกันแล้วกันนะขอค่าหัวคืนเราใช้ฮาคิด้วยครับผมผู้ชมฮะเอาให้เซนเซงงดีกว่าผู้ชมฮะ ลงหนลงหนลงหนและรอบโจมตี โอ้โหปิดพี่เวล65ไปทางซ้ายนะครับผมฮะของ เกาะนะครับผมเกาะแรกนะผมเกาะโลกทาวโอ้ไม่ยากครับผู้ชมเราจะขี่เรือลำนี้ไปกันแล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะมา เรือใครไม่รู้แต่กูขโมยเพราะเรือแม่งโคตรไวนะครับโอ้โหแม่งมาอุ้ยมันอยู่ในเรือตอนไหนเนี่ยมันอยู่ในเรือกันตอนไหนนี่เบคอนแล้วเราก็มุ่งหน้าออกเดินทางไปยังเกาะบากี้ครับผมผู้ชมฮะโดยมีคนติดเรือมาด้วยครับผมซึ่งภาระมากๆ I have ฮาคิกูเห็นแล้วเห็นแล้วไปทีนี้แล้วครับผมฮะตอนนี้เราผ่านโลกไทม์มาแล้วนะครับผมอูดื่มนั่งดีๆนั่งดีๆนั่ง <laughs> ผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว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 จอดเรือก่อนจอดเรือก่อนอีกเป็นไรมั่งเดี๋ยวเบคอนติดไหนดูดิ <laughs> ผู้ชม ติดที่เรือเราจะช่วยนายยังไงดีเบคอนเขาบอกไงเขาบอก help ผู้ชมเขาบอก help ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ยเราขับเรือออกได้ไหมผู้ชมโหภาระจริงๆเลยมึงเนี่ยภาระจริงๆเบคอนออกมาโอเคครับผมผู้ชมฮะตอนนี้ดูเหมือนเขาจะหลุดออกมาเร็วนะครับผมเบคอนมาขึ้นเรือมาเร็ว โคตรภาระโคตรภาระจริงๆเกาะนี้ไหมน่าจะเกาะนี้แหละผู้ชมฮะมันไม่ใหญ่มากเราไม่น่าจะหลงหรอกผู้ชมแค่เรามาตามทิศนะครับผมอะไรมันจะหลงทุกคลิปได้ใช่ไหมไม่มีทางหรอกนี่ไงผู้ชมเข้าทางหลังเกาะด้วยนะครับผมผู้ชมฮะโอเคถึงแล้วฮะสลับเกาะบากี้ครับผมขออนุญาต save ก่อนก็แล้วกันนี่ไงบากี้อยู่นี่ครับผมผู้ชมฮะบากี้ว่าตั้ง90บวกได้ไหมโอ้บวกได้นะผู้ชมถ้าเกิดเราสองคนลุมนะครับผมลองดู เรียบร้อยหูไหวผู้ชม noob boss <laughs> noob boss แปลว่ามันง่ายสินะ โอ้กระจอกจัดผู้ชม บากี้โคตรกากบากี้โคตรกาก come on มาเลย <laughs> มาเลยเหรอเองห้าวจัง easy กูนี่ตีคนเดียวเลยบอก easy ไม่ได้ตีเลยมึงเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมไปแล้วฮะ bye bye